อืมอืมนะ
เออหันหลังไปเดี๋ยวพี่ส่งวิญญาณแล้ว
อะไรลูก
ขอขวาหรือขอขอเท้า
ขวานครับ
เออ
เขา
เป็นอะไรมา
โดนคุณใส
ไม่เป็นไรเนี่ยหลวงพ่อปานอยู่ในคอแล้ว
แล้วก็เขาก็ไปรับพระจีน
หลวงพ่อปานอันนี้ผมขอ ผมได้บวงสรวงหัวหมู ขอสมเด็จองค์ปฐมเสกเพิ่มไปแล้ว
รับพระจีนที่ภูเก็ตค่ะ
เป็นยังไงนะ
รับพระจีนเป็นแม่
เราเป็นใครเป็นเป็นแม่ อันนี้เป็นลูก
ค่ะ เป็นลูก
และคุณลูกเป็นอะไรมา
โดนคุณใส
รู้ว่าใครทำหรือเปล่า
ผู้หญิง
เออแล้วเป็นมากี่ปีแล้ว
ก่อนจะมา เพิ่งเป็นในห้าหกเดือนเนี่ย แต่ถ้าโดนคุณไสยเนี่ยจะโดนมาสองสามปีแล้ว เพราะว่าเขามีแฟนผู้หญิงคนนี้จะเป็นอิสลาม
อ๋อ ไม่ต้องบอกชื่อนะโอเค
ค่ะ
แล้ว
ให้ให้ท่านบอกชื่อ
เออ
ไม่ต้องบอกชื่อ
อืม
ไม่ต้องบอกชื่อ
ค่ะ
อาการเป็นยังไง ที่เราเห็นเราอยู่กับลูก เราดูแลลูกตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาการลูกเป็นยังไงบ้าง
หัวใจจะเต้นเร็ว แล้วก็จะร้อนวูบวูบขึ้นมาแล้วเหมือนมีอะไรมากดที่หัว แล้วก็จะปวดจุดจุดจี๊ดจี๊ดเสียบแทงไปตรงนู้นแล้ว
ไปแก้มากี่ที่แล้ว
ห้าหกที่แล้วค่ะ ก็เขาก็บอกว่าโดนคุณไสยทั้งนั้นเลย
แล้วเขาเอาออกไหม
เขาก็ช่วยออกแป๊บเดียวก็มาอีก เขามีหมออีกหมอหนึ่งก็บอกว่าเติมมาเรื่อยๆค่ะ
เติมมาเรื่อยๆใช่ไหม
อืม
เขาเสกแล้ว ก็เขาก็เสกอีกไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหม
ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างแล้วก็สงสารลูก ก็ดูใน TikTok ก็มาพาลูกมา
อ้าวยึดขาเลย
ค่ะ อยากให้ลูกหาย
อืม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 เอาตั้งใจนะ อันนี้คือเรียกขวานรุ่นแรกหลวงพ่อกลวยวัดโพสิตาราม มันจะสักยันต์ไว้หมด
อืม
จะเคาะหลังให้
ค่ะ
ปอบผีไตโหง
มีปอบด้วยเหรือคะ
อืมงูยักษ์ด้วย
ปอบ
ปอบผีไตโหงงูยักษ์
ปอบมันมาจากไหนเนี่ย
เอาเขาเสกมาไง
อ๋อ
ของแม่
เสกมาพร้อมคุณสงคุณใสหมดแล้วนะ
ผู้ชายของแม่
นี่โดนผู้หญิงทำของโดยตรงเออเป็นเรื่องจริง ผมสื่อให้แล้ว
อ๋อ ผู้หญิงทำของคนที่อยู่กับเขาไหม
ไม่บอก เดี๋ยวไปทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เอา
อ๋อ ไม่หรอก
หมดแล้ว
เราก็จะได้ระวังตัวเพิ่มขึ้น
ผมขับออกพอใช่ไหม
ดีขึ้นไหม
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 ดีขึ้น
อ๋อดีขึ้นเลยอืม
ทำสักหกร้อยวัดไหนก็ได้ชำระหนี้สงฆ์
อืม
อุทิศตามที่บอกเลยนะ
ค่ะค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านด้วยอุทิศให้ด้วย
อืม
ที่พญายมด้วย ปล่อยปลาสักสิบหกตัวก็ดีนะ
ค่ะ
ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้ซื้อหน้าเขียงอะนะ
ค่ะ
ครับ
ต่ออายุไป
อือฮึ
ปล่อยปลามันก็ต่ออายุ มันก็จะมีลาบด้วยเห็นไหม
ครับ
หัวใจหยุดเต้นแล้วยัง
หายฉับพลันเลย
จริงเหรอ
นี่เขาเล่นหัวใจเต้นแบบจะให้แบบตุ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 บ
ตุบตุบแล้วก็จะร้อนวูบวูบเหมือนว่าไฟลนอ่ะ
เออจะให้ตายอะดิ
ค่ะ
เนี่ย
แล้วก็ขาเนี่ย ตรงเนี้ย จะเป็นเหมือนคนนั้นเลย ปวดบวมขึ้นมาเฉยเลย ดียังเดินได้อยู่นี่
อืม นี่กำลังขับคุณใสออกก่อน
อือฮึ
งูใหญ่ด้วยงูใหญ่
อืม
แล้วทำอีกปลายปลาอะไรนะ
หกร้อยค่ะ
เออ เอาสักเจ็ดร้อยดีกว่า จะได้โล่งๆหน่อยนะ
ค่ะค่ะ
เอาสร้อยออกมา เดินดู หายหรือยัง ง่าย
โล่งไหม
หายใจดีขึ้น หัวใจหยุดไม่ไม่เต้นแรง
ไม่เต้นแรงแล้ว เมื่อกี้นี้เต้นแรง
หัวใจปกติแล้วนะ
ครับ
อืม
เอาหันไปศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างกายเรา
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไปแก้มากี่ที่แล้ว
หน้าเปลี่ยนไปละ
ค่ะ
ประมาณ
หน้าใสขึ้นอะ
ห้า
แก้มากี่ที่แล้ว
แต่ก่อนเลยตอนแรก
ห้าหกที่ได้ค่ะ
ห้าหกที่
ค่ะ
มันขับไม่หมดไง เข้าใจไหมอันนี้เลยขับ ออกอากงอากาศไปหมดเลย <laughs> ชอบไหมเออชอบไหม ถูกใจไหม
ถูกใจแต่ไม่อยากเป็นอย่างนี้ จะไม่เป็นก็ไม่เจออาจารย์อีก
อ้าว ไปขอพ่อร่ำรวยไป
ครับ
เออ
อาจารย์เดี๋ยว.